กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนครับ วันนี้ครับอยู่กับ CABAL Mobile นะครับเกมใหม่ที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้นะฮะใช่ครับวันนี้ครับจะมาครับแนะนำระบบพื้นฐานที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับเกมสมัยก่อนครับคือระบบนี้สำคัญโคตรๆครับใช่แล้วครับนั่นคือฮะระบบพวกอุปกรณ์และการตีบวกครับนะครับเกมหลักๆสมัยก่อนครับการตีบวกนี้แทบจะเป็นหัวใจของเกมเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะแนะนำให้ครับว่าการตีบวกมันทำยังไงและตีบวกแบบไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ และไม่เคยผ่านเกมแบบพวกคาบง Cabal ในคอมมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับอย่างแรกครับการอัปเกรดของพวกนี้ครับเกมสมัยก่อนเลยฮะคือการจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับต้องทำที่ เอ็น พี ซี ที่เมืองครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะตีบวกครับเราต้องมาหาคนที่เขาขายพวกอุปกรณ์ครับอย่างเช่นเกมนี้จะชื่อ Weapon Dealer นะครับหรือว่าจะเป็น Armor นี่อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ครับ เอ็น พี ซี สองตัวนี้สามารถตีบวกพวกชุดเกราะอะไรพวกนี้ให้ได้ทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นอ่ะพี่เลือก Weapon นะฮะกดเข้าไปคุยครับหลังจากนั้นครับมันจะโผล่ขึ้นมาเป็น option แบบนี้นะครับมันจะให้เราเลือกครับว่าถ้ากดทีนึงนะครับอ่ะกดไปนะครับมันจะขึ้นมาว่าขายหรืออัปเกรดถูกไหมครับถ้าสมมติกดว่าขายครับของมันจะขายเข้า เอ็น พี ซี ไปเราจะไม่เอา option นี้นะครับเราจะมากดที่ option อัปเกรดครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ขอมาอัปเกรดให้ดูแล้วกันนะกดไปครับนี่เห็นไหมกดอัปเกรดครับคราวนี้การอัปเกรดของครับมันจะเป็นการอัปเกรดเข้าใจได้แบบง่ายๆไม่ยากไม่เย็นมากมายซึ่งวิธีอัปเกรดครับจะอยู่ประมาณนี้ครับอย่างแรกครับเราจะอัปเกรดของได้ครับเราจะต้องใช้หินตีบวกครับซึ่งหินตีบวกหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่มีแบบนี้อันนี้อันนี้นะครับอันนี้อันนี้ของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันและจะมีสีที่แตกต่างกันไปครับฉะนั้นเดี๋ยวแนะนำสีของหินก่อนแล้วกันนะครับสีของหินที่เราได้มาครับอย่างอันเนี้ยจะเป็นอัปเกรดคอครับเวอร์ชั่นแบบห่วยต่วยมากหรือต่ำสุดนะครับหลังจากนั้นอัพขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับจะกลายเป็นสีส้มนะครับสีส้มมันก็คือจะอัปเกรดของที่ระดับสูงขึ้นมาอีกหน่อยหลังจากนั้นจะกลายเป็นสีแดงนะครับคราวนี้ถามว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการตีบวกไหมตอบคือแต่ละสีไม่มีผลกับการตีบวกนะครับแต่ละสีคือจะบอกแค่ว่ามันใช้อัปเกรดของอะไรนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นสีเหลืองครับที่อัปเกรดได้ครับก็จะเป็นเกรดของ Shadow Steel นะครับหรือต่ำกว่านะครับแต่ถ้าเป็นสีส้มครับจะเป็นพวก Shadow Titanium หรือต่ำกว่านั้นนะครับหรือแบบอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเอาไปใช้แบบพวกบอร์ดพวก อันเนี้ย bike car เนี่ยคือพวกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะไปว่ากันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ก็จะอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของอีกชนิดหนึ่งก็ต้องใช้สีที่ต่างกันครับ นั่นคืออัปเกรด core ครับ คราวนี้มากดเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ กดที่อัปเกรดครับ คราวนี้มาทำความเข้าใจระบบการอัปเกรดก่อนครับ กดอัปเกรดนะฮะ การอัปเกรดครับ เห็นไหมอย่างนี้พี่มีหินแดงอยู่ สิบเจ็ด ก้อนครับ การที่เราจะตีบวกครับ ทุกครั้งที่ตีบวกระดับของชิ้นจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งครับ นะฮะ อย่างนี้เห็นไหมลองดูที่คำว่าผลลัพธ์นะครับ กดนี้ไปผลลัพธ์กลายเป็นบวกหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองตีให้ดูครับ กดภาพครับ ตกลงครับ ฟืบฮะ แหม เอฟเฟกต์เวอร์เหลือเกินนะครับ นี่สำเร็จครับ บวกหนึ่งนะฮะ บวกหนึ่งครับ คราวนี้การอัปเกรดครับ มันมีแหกครับ แต่ของไม่หายครับ คำถามคือถ้าแหกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ เกมนี้ครับ ถ้าอัปเกรดแล้วของแตกหรือเราอัปเกรดแล้วมันอัปเกรดไม่ติดนะครับ ระดับที่ตีบวกตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีสิทธิ์หายไปครับ ตั้งแต่ศูนย์ ลบหนึ่ง แล้วก็ลบสองครับ เดี๋ยวพี่ลองตีให้ดูฮะ ครับ ตีไปนะฮะ นี่นะครับ แหม ติด ติด ติดนะฮะ อันนี้ติดนะครับ ไปครับ อือหือ สี่อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ กดไป อือหือ เห็นไหม พอแหกครับ นี่นี่เห็นไหม แหกปุ๊บ ระดับลดลงหนึ่งทันทีครับ คราวนี้พอมันแหกครับ ถามว่าแหกแล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ระดับมันลดลง ถูกไหมครับ แต่ที่เราได้เพิ่มมาครับ คือคะแนนอัปเกรดครับ ซึ่งเดี๋ยวบอกให้อีกทีหนึ่งว่าคะแนนอัปเกรดคืออะไรนะครับ ขอไล่หินอัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้ไอหินพวกนี้ครับ ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรครับ หินพวกนี้ที่มันมีหลายๆอย่าง มีหลายชนิดครับ นั่นหมายความว่าครับ แต่ละชนิดจะมีโอกาสการอัปเกรดติดและการตีบวกที่ไม่เหมือนกันครับ นะฮะ เรามาไล่กันอันนี้ครับคืออัปเกรด core ครับ คือหินธรรมดาโง่ๆที่พี่เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นะครับ ติดบวกหนึ่ง ถ้าไม่ติดก็คือลบศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อันนี้จะเป็น Enhanced Core ครับ คำถามคือ Enhanced Core ข้อดีของมันคืออะไรครับ Enhanced Core ข้อดีเลยครับ คือมันจะตีติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จนฮะถึงบวกหกครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีโอกาสตีแหกนะครับ แต่ข้อดีของ Enhanced Core ครับ นอกเหนือจากตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงบวกหกแล้วนะครับ ข้อดีของมันอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นคือครับ เวลาเราตีแหกครับ ระดับฮะ มันจะลดลงมาแค่บวกหนึ่งครับ อันนี้คือ Enhanced Core เลยครับ คราวนี้คำถามคือไอ้ Enhanced Core ตัวนี้หาจากไหนนะครับ หาจากไหน ตอบง่ายๆเลยครับ หาซื้อในตลาดครับ มีขายแน่นอนตลาดกลาง อย่างที่สองครับ มันต้องใช้ไอ้ตัว Core Upgrade นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า Core Enhancer ครับ ถามว่าหาจากไหนฮะ Core Enhancer หาจากนี่ครับ กดร้านค้านะครับ กดร้านค้านะครับ กดปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะ Consume นะฮะ Consume นี่อัปเกรดนะฮะ อย่างอันเนี้ยครับ มันจะมีมันเนี่ยเห็นไหมมะ Core Enhancer นะครับ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูฮะ นะครับ ว่าโอกาสได้มันเยอะขนาดไหนนะครับ บางคนแบบพี่จะได้จริงหรือเปล่านะฮะ นี่ เฮ้ย อ้าว อ้าว กล่องออนี่นะครับ ใช้ดิ ใช้ดิ นะครับ ได้มาโง่ๆหนึ่งอันเหมือนเดิมนะครับ อื้อหือ เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มานะครับ ทำไงก็ไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นมันยากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแล้วเดี๋ยวเอารูปแปะให้ดูแล้วกันนะฮะ อ่ะครับ เรากลับมาที่ระบบการตีบวกของเราต่อนะฮะ มันไม่มาจริงจังนะครับผม คราวนี้เราต้องใช้ Core Enhancer ครับ อัปเกรดไอ้ Core ธรรมดาพวกนี้ครับ ให้มันกลายมาเป็น Core ที่แบบ Enhanced Core นะครับ มันก็จะแบบที่บอกไปคือตีบวกได้ถึงบวก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะแบบแหกแค่ลบหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัว Enhancer ครับ คราวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับ อีกอันนึงครับ นั่นคือนี่ครับ Superior Core ครับ ถามว่า Superior Core ทำอะไรได้ครับ Superior Core ข้อดีที่มันมากกว่าพวก Core ธรรมดาหรือว่า Enhanced Core ครับ นั่นคือครับ เวลาเราตีบวกครับ มันจะมีโอกาสตีบวกติดถึงบวกสองครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้พี่บวกสาม ถ้าพี่มี Superior Core แล้วพี่ตีเข้าไปครับ มันจะติดจะเป็นบวกสี่หรือบวกห้าเลยก็ได้ครับทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น Superior Core เนี่ย มันก็จะแบบวัดใจได้ดีกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองหามาโดนกันดูได้แล้วกันนะครับ ตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ คราวนี้ถัดมาครับ Core ขั้นสุดครับ เขาเรียกว่า Perfect Core นะฮะ Perfect Core ครับ จะสามารถอัปเกรดครับ แล้วบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องลุ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็น Core ที่หลายคนใฝ่ฝันมาก แต่การได้มาไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายครับ นะครับ ลงดันกันเป็นว่าเล่นนะครับ บางคนแบบลงกันเยอะ ลงเป็นเดือนยังไม่โผล่มาก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้โชคดีกันทุกคนในการได้มาแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นระดับ Core จะเป็นแบบนี้ คราวนี้บางคนสังเกตพอพี่กดตรงนี้ถูกไหมครับ กดกดเข้าไปกดตรงนี้ปึ๊บฮะ นี่บางคนถามว่าพี่ไอ้นี่มันคืออะไรครับนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับเราเรียกว่าครับ safeguard ครับ หรือบางคนจะเรียกว่าใบกันแหกก็ได้ฮะนะครับ ถามว่าใบกันแหกคืออะไรครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ใบกันแหกครับ มันป้องกันการที่อาวุธมันจะแหกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเนี่ยมันก็เป็นการ save ได้นะครับ อันนี้ต้องกดลงทะเบียนแต่นี่คือพี่ไม่มีนะครับ มันเลยใช้ไม่ได้นะครับ คราวนี้ถามว่าไอ้ตัวนี้หาได้จากไหนนะหาได้จากไหนครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่หามาไม่ว่าจะเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเกาหลีก็ตาม แต่ของไทยน่าจะเอามาขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถหาได้ครับจากการที่เราจะย่อยอาวุธขั้นบวก สิบสาม ขึ้นไปนะครับ มันจะหาไอ้ตัว safeguard ตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยลองตัดสินใจกันดูเองแล้วกันครับว่ามันดีหรือไม่ดีแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นระบบการตีบวกก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะสำหรับการตีบวกครับ คราวนี้ครับเรามาอยู่กับคำถามที่พี่ข้ามไปตอนแรกนะครับ ที่พี่บอกว่าไอ้คะแนนอัปเกรดตรงนี้มันเอาไปทำอะไรได้นะครับคะแนนอัปเกรดตรงนี้ครับมันจะใช้สำหรับในการเพิ่มโอกาสตีบวกติดครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีหลายคนครับชอบใช้เทคนิคนั่นคือว่าปั๊มไอตัวคะแนนอัปเกรดพวกนี้ให้สูงๆครับด้วยการที่เอาอาวุธห่วยๆครับที่มันใช้หินสีเหลืองนะครับเอามาตีบวกนะครับเพราะหินสีเหลืองหลังๆจะหาได้ง่ายมากนะครับเราเอาจะเอามาปั๊มแล้วตีให้มันแหกครับเพื่อเก็บคะแนนอัปเกรดครับหลังจากนั้นค่อยเอาอาวุธที่เราอยากตีบวกจริงๆครับเข้ามาใช้ครับและใช้คะแนนอัปเกรดเข้าไปและโอกาสตีบวกมันจะเพิ่มขึ้นแต่ย้ำนะครับมันเป็นการเพิ่มโอกาสตีบวกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นติดไม่ติดก็ยังต้องวัดใจกันอยู่ดีไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือน Perfect Call นะครับเพราะฉะนั้นครับระบบตีบวกหลักๆ main ๆมันจะมีประมาณนี้ครับก็ขอให้โชคดีแบบตอนเซิร์ฟเปิดบวกสิบห้ากันได้ทุกคนจะได้แรงๆและผ่านแบบการเวลไวๆแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ